HR Recruitment จะเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการนัดสัมภาษณ์ผู้สมัครที่เป็นแคนดิเดตได้อย่างไร เมื่อใช้ Bplus e-Recruit ระบบจะช่วยกำหนด Interview หรือ Group Interview ตามตำแหน่ง นัดหมาย Interview และแคนดิเดตได้สะดวกไม่พลาดนัดหมาย เพิ่มความสะดวกด้วยปฏิทินสัมภาษณ์งาน ประเมินการสัมภาษณ์ได้ทันที หมดปัญหาไม่ทราบว่าใครต้องสัมภาษณ์ตำแหน่งไหนบ้าง Bplus e-Recruit ช่วยได้กำหนดเพียงครั้งเดียว เรียกใช้ซ้ำได้ทันที หรือบางตำแหน่งเป็นการสัมภาษณ์แบบกลุ่มก็ทำได้ หากมีเปลี่ยนแปลงสามารถทำการลบและเพิ่มได้ สะดวกในการนัดสัมภาษณ์ พร้อมตรวจสอบสถานะผู้สมัครได้เรียลไทม์ Bplus e-Recruit ช่วยทำการนัดหมาย พร้อมส่งเมลแจ้งเตือนนัดสัมภาษณ์ถึงผู้สมัครและผู้สัมภาษณ์ หรือเช็คสถานะการนัดหมายด้วยตัวเองง่ายๆผ่านเว็บ HR Recruitment ตรวจสอบสถานะผู้สมัครได้ชัดเจน ผู้สมัครรายใดยังไม่ผ่านการตรวจสอบ หรือตำแหน่งนั้นมีผู้สัมภาษณ์ interview กี่ท่าน เป็นใครบ้าง ตำแหน่งใด ผู้สัมภาษณ์รายใดเข้าสู่กระบวนการสัมภาษณ์แล้ว เช่นผ่านการสัมภาษณ์เบื้องต้นในรอบฝ่ายบุคคลแล้ว ทราบได้ทันที กันลืมด้วยปฏิทินสัมภาษณ์งาน ช่วย HR Recruitment ไม่ลืมนัด ทราบได้ว่าในแต่ละวันมีนัดแคนดิเดตใครบ้าง และท่านใดต้องสัมภาษณ์ รวมคะแนนและข้อคิดเห็นได้รวดเร็ว รีบปิดจ็อบการสัมภาษณ์ การประเมินการสัมภาษณ์ทำได้ทันทีที่การสัมภาษณ์สิ้นสุดลง เพราะความรู้สึกเกี่ยวกับผู้สมัครยังอยู่ในความทรงจำ ถ้าหากทิ้งไว้นานไป อาจทำให้ลืมรายละเอียดบางอย่างที่สำคัญไปได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สาม หก แปด หนึ่ง ไลน์ แอส ไอ Business Plus เอช อาร์ เอ็ม.